สวัสดีค่ะ มาดูขากลับกันบ้างค่ะพี่ๆมาเลย ขากลับก็จะเหนื่อยๆกันหน่อยจ้า <laughs> ไปเลยไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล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 ยเฮ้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 ย <laughs> เขาจะต้องวิ่งได้ก่อนพ่อจ๋านะคะคือไม่รู้อ่ะ ต้องไปได้ก่อนพ่อจ๋าคือใครจะยังไงก็ช่างจะต้องแบบ ไปให้ได้ก่อนนะคะไปให้ได้ก่อน จะไม่ยอมอยู่ข้างหลัง จะไม่ยอมเดินตามหลังนะคะเขาต้องไปก่อนนะคะ <laughs> เอ้ยความลูกนางกับพ่อจ๋านะคะ เมื่อยเมื่อยใช่เมื่อย
ลาแล้ว
<laughs> น้องนางกับพ่อจ๋าเนี่ยถ้าเดินไปวังทะลุต้องพักหลายรอบค่ะ อันนี้น้องนิกต้องแจ้งก่อนว่าทำไมเชือกอื่นเขาเดินได้อย่างสบาย น้องนางกับพ่อจ๋าเพิ่งจะมาพ่อจ๋าเนี่ยมาหลายครั้งแล้วในรอบ5 ปีที่ผ่านมานะคะ แต่น้องนางเนี่ยครั้งแรกนะคะ พี่ๆ ไม่ค่อยได้มาเลย เด็ก ๆ ไม่ค่อยได้มาทางนี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยคุ้นเส้นทางแล้วก็จะเหนื่อยๆนะคะ เหนื่อยง่าย ๆ เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้เดินไกลๆนะคะ ไกลสุดก็คือไปทำงานนะคะ300 เมตรไปกลับแค่นั้นค่ะพี่ๆแต่นี้ก็ไม่ได้พาเดินไกลแบบว้าย10 กิโลไม่ใช่นะคะ ประมาณไปกลับก็ประมาณ1 กิโลค่ะ ถึงไหมอ่ะ ประมาณนั้นแหละนะคะ กำลังพอดีนะคะ ถ้าช้างได้เดินเวลาระยะทางประมาณนี้ไปกลับทุกวันเนี่ย พอดีนะคะ1 กิโลนี่คือไปกลับนะคะ พี่ๆไม่ใช่ไปกลับ2 กิโลนะคะ <laughs> เป็นพอดีของเด็กๆ เขาจะร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วพ่อจ๋าใส่แยงมาวันนี้ใน100%เลยนะคะ มั่นใจในตัวพ่อจ๋ามากนะคะ ถึงแม้ไม่ได้ใส่มา5 ปีแต่ก็น่ารักนะคะ พ่วงลูกด้วยนะคะ ไม่ใช่อะไร ประเด็นคือไม่ได้ใส่5 ปีแล้วมาใส่เนี่ยพ่วงลูกด้วยนะคะ <laughs> จู่ๆมีลูกเฉยเลยนะคะ <laughs> โอ้ ไปค่ะ ขากลับจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเมื่อยค่ะ <laughs> แต่ขามาก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะ จะมีพลังแบบว่าตีลังกาประมาณ800ตลบมานะคะ แต่ขากลับก็เนาะเมื่อยนะคะพ่อจ๋าหิวก็หิวแล้วเนี่ยอยากกลับบ้านแล้ว <laughs> อยากกลับบ้านแล้วพี่ๆสังเกตดูเนื้อตัวยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอากาศไม่ร้อนค่ะ เรามาเดินตอนเย็นๆนะคะ ไปเลย โอ้ยสบายใจเลยวันนี้ ลูกนางสู้ไหมลูก <laughs> ดูค่ะงวงน้อยๆตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอยู่ค่ะพี่ๆโอ้ยเอ็นดูดูวิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้วทุกคนวิ่งอีกแล้ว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  <laughs> เอ้ยความพ่อลูกนะคะ วิถีพ่อลูกอ่อนจ้า พักก่อนพักก่อนเมื่อยเมื่อยเมื่อยเติมพลังก่อนค่ะ เติมพลังหน่อยนะพ่อจ๋า โอ้ ให้เดินอย่างเดียวเลย <laughs> เราจะมี จอดจุดจอดจุดพักจุดอะไรของเขาตลอดนะคะเราจะมีแบบว่า จุดให้เขาแบบได้หายใจได้อะไรจุดเดินช้าจุดเดินเร็วนะคะพี่ๆไม่ใช่ว่า น้องนิกติด speed มาตลอดเวลาเลยไม่ใช่นะคะเราจะมีจุดที่ speed บ้าง slow บ้างนะคะให้เขารู้เพราะว่าบางทีเวลาออกเดินบางที มีเหตุมีอะไรต้อง speed บางทีไม่มีอะไร slow ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขารู้เท่าทันทุกสถานการณ์เวลาได้ออกงานเจอเพื่อนพี่น้องจะได้ไม่กลัวเขานะคะแล้วก็จะได้ไม่ทำร้ายใครค่ะ รู้จังหวะรู้ระยะทางนะคะในอนาคตต่อไปก็จะง่ายต่อลูกๆค่ะเพราะว่าเด็กๆโตขึ้นไปทุกวันต้องเจอเพื่อนใหม่ทุกวันนะคะ ลูกนางหงอยเลยเมื่อย <laughs> ต่อไปลูกนางก็ต้องเดินแบบนี้แหละลูกออกกำลังกายแบบนี้ จาก300เมตรเป็น500เมตรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆ จาก300เมตรเป็น500เมตรนะคะ นี่ยังไม่ได้เยอะเท่าเขาเดินที่บ้านเก่าเขาหรอกค่ะพี่ๆน้องนางนะคะ แต่ว่าน้องไม่ได้เดินนานก็มาเดินไกลจากเดิมหน่อยก็เลยนะคะ บรรยากาศ6 โมงค่ะ พระอาทิตย์ลงแล้วจ้าสวยไหมคะพี่ๆน้องนิกตั้งใจเก็บภาพบรรยากาศทุกช็อตมาฝากพี่ๆเลยนะคะหวังว่าพี่ๆจะชอบเนาะ ท่านใดอยู่ไกลบ้านก็ชมภาพนี้ไปนะคะมีโอกาสมาหาน้องตาแป๋วมาเดินเล่นกับเด็กๆชมทุ่ง แบบนี้โอ้ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะขี่หลังพ่อจ๋าก็ได้ขี่หลังคุณตาแสนดีก็ได้นะคะ แต่น้องตาแป๋วยังขี่หลังไม่ได้นะคะยังตัวน้อยอยู่เนาะ ไว้ให้น้องโตเป็นสาวก่อนนะคะ <laughs> ตอนนี้ยังเป็นเจ้าเบบีอยู่นะคะยังไม่ได้ให้ขี่หลังนะคะยังไม่ได้สอนขี่สอนอะไรนะคะแต่ถ้าขี่ได้ 100%
ดักกล้วยตรงนั้นไว้หน่อย
ได้ค่ะ
ว่าจะไปเขาเตียบตอนนั้น
โอเคค่ะโอเคค่ะก็คือพ่อจ๋านะคะพ่อจ๋ากับพ่อแสเอ้ยกับคุณตานะคะ แต่น้องนางนี่ยังไม่ได้ขี่นะคะ พอมาถึงบ้านก็ เติมพลังกันหนักทั้งพ่อทั้งลูกเลยค่ะพี่ๆขออภัยนะคะน้องนิกทิ้งช่วงไป ไม่ได้ถ่ายตอนเด็กๆมาถึงบ้านนะคะเพราะว่า รีบไปดู กับข้าวให้ตาอ้วนนะคะที่ตลาดที่ผ่านมาเมื่อตะกี้ละค่ะพี่ๆนะคะ ทีนี้ก็รีบไปดู ก็ค่ำเลยนะคะวันนี้กลับถึงค่ำเลยเดี๋ยวรอบต่อไปนะคะได้ไปก็จะ วางแผนไปเร็วๆขอให้ฝนไม่ตกนะคะจะพาเด็กๆไปเดินเที่ยวแล้วจะพาเขาไปอาบน้ำอยู่ที่วังทะลุด้วยนะคะไปอาบน้ำอยู่ที่วังทะลุแล้วก็ กลับบ้านนะคะในรอบต่อไปนะคะแต่ว่ารอบนี้ก็ด้วยความที่มันฉุกละหุดที่ฝนตกนะคะ แต่เราก็ตั้งใจจะพาเด็กๆไปวันนี้ก็ยังไม่ถึงเพราะว่ามืดก่อนนะคะ ตอนนี้กลับมาก็กินใหญ่เลยน้องนางพุงเต่งแล้วลูก พุงกลางแล้ว กินโหดมากค่ะ กลับมานะคะ เมื่อยกันค่ะ อย่างนี้ต้องเติมพลังแล้วใช่ไหมคะ กลับมาเด็กๆไม่ดื่มน้ำนะคะ เพราะว่าอากาศยังเย็นอยู่ค่ะ น่าจะดื่มอีกทีนึงก่อนนอนนะคะ ประมาณ 2 ทุ่มนะคะ แต่วันนี้ฟันธงเลยว่าเด็กๆตื่นขออภัยค่ะ จะว่าตื่นเร็ว นอนเร็วกันทั้งคู่แน่นอนค่ะ เพราะว่า เหนื่อยนะคะ เหนื่อยกันทั้งคู่ อ่ะเดี๋ยวน้องนิกขอ รีวิวพ่อแสนสุขนะคะ ในรอบ ตาอ้วนบอกว่าในรอบประมาณ5 ปีนะคะ ที่พ่อแสนสุขเนี่ยไม่ได้ใส่แยง ไม่ได้ใส่แยงออกเดินนะคะ เพราะว่าตอนที่พ่อแสนสุขเขาตกมันมาหลังๆที่เขาโตเป็นหนุ่มมากๆนะคะ ตกมันมาก็ควบปีคือไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้รับนักท่องเที่ยวเลยนะคะ ด้วยอาการตกมันที่มันควบปีจริง ๆนะคะ แล้วทีนี้ก็ไม่ค่อยได้เดินด้วยนะคะ ไม่ได้ใส่แยงไม่ได้อะไรเลย ทีนี้มา ปีที่แล้วนะคะ ก็เริ่มปรับตัวมาปีนี้เนี่ย เขาสดชื่นสดใสขึ้นมากนะคะ จากผู้ชายโลกส่วนตัวก็เป็นผู้ชายที่กล้าพูดกล้าคุยกับคนอื่นมากขึ้นนะคะ ต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ กล้าทักทายกับคนอื่นนะคะ และทีนี้ก็ได้ใส่แยงให้เขาเขาก็ ปกติ นะคะ ปกติไม่แบบไม่รั้นไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆน้องก็ แบบให้ความร่วมมือกับเราอย่างดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังจะแบบว่าวางใจไม่ได้ว่า เขา แบบเขาไม่อะไรแล้วเราจะแบบ ต่อไปเราจะปล่อยเลยไม่ใช่นะคะ เราต้องให้มั่นใจแบบ 100% เพราะว่านี่เป็นแค่ครั้งแรกเขาอาจจะลองใจเราวันไหนเราก็ไม่รู้นะคะ เลี้ยงช้างนี่ต้องอยู่ด้วยความไม่ประมาทเลยนะคะ พี่ๆน้องนิกกับตาอ้วนจะเซฟมากๆ เพราะไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นทั้งคนและช้างนะคะ ก็คิดแล้วก็เฟลไว้เลย เดือนหน้า ถัดไปอีกพ่อแสนก็เข้าฤดูกาลตกมันก็ไม่ได้เดินเที่ยวแล้วนะคะ ต่อไปน้องนางก็จะได้เดินคนเดียวบางทีได้เดินกับคุณตานะคะ ปลายเดือนตุลาเนี่ย ตั้งแต่วันที่ประมาณแบบ25 ตุลาเป็นต้นไปเนี่ยก็คือต้องงดแล้วนะคะ งดแล้วพักแล้วค่ะ เพราะว่าเตรียมตัวตกมันนะคะ ก็น้องนางนี่ก็จะได้เดินกับคุณตาแล้วล่ะค่ะ พี่ๆใน ลำดับต่อไปนะคะ เพราะว่าพ่อจ๋าเขาก็ ตกมันไม่สามารถออกนอกบ้านได้อย่างที่ทุกท่านทราบนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้นะคะน้องนิกกับตาอ้วนก็จะพาเขาทำกิจกรรมในหลากหลายกิจกรรมให้เขาผ่อนคลายให้ได้มากที่สุดนะคะ อย่างน้อยๆเวลาเขาตกมันก็จะได้แบบ ไม่เครียดมากไม่อะไรมากค่ะ พี่ๆเราก็อยาก ให้กำลังใจเขาด้วยเนาะเพราะว่าเขาก็ตกมันนานกว่าเชือกอื่นจริง ๆนะคะ ซึ่งมันก็เป็น อะไรที่เราก็ห้ามไม่ได้นะคะ เป็นฤดูการตกมันของเขานะคะ แต่คิดไปมันก็ เฟลนะคะเพราะแสน3 เดือนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะวางตรงนั้นนะ อยู่บนรถหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แบบ3 เดือน4 เดือนเหมือนเชือกอื่นได้ไหมอย่า8 เดือนอีกเลย <laughs> ก็มาลุ้นกันค่ะ พี่ๆมาลุ้นกันเนาะน้องนิกก็ยังฟันธงไม่ได้ว่าปีนี้จะกี่เดือนนะคะ แต่ก็อยากให้แบบ3 เดือน4 เดือนพอสวยๆหน่อยค่ะกรุบกริบหน่อย เข้าปีใหม่ต้นปีก็จะได้ไปออกงานกับเพื่อนๆได้นะคะ โอเคนี่ลูกนางค่ะ กินอย่างเดียวค่ะ ตอนนี้ไม่มีใครสนใจใครนะคะ เพราะว่า ต่างคนก็ต่างหิวนะคะ คือพ่อก็หิว ลูกก็หิวนะคะ แล้วทีนี้ก็ยังไม่มีใครสนใจใครนู่นเวลาเขาอิ่มนู่นแหละค่ะ เขาจึงจะมาเล่นมาหยอกกัน น้องนางฉี่ออกมานะคะ พี่ๆที่เห็นน้ำนะคะ เพราะว่าพอดีว่าดื่มน้ำเยอะนะคะ ก่อนออกไปเดินดื่มน้ำเยอะ โอเค ยังไงค่ำคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆที่ชมและให้กำลังใจเด็กๆจนจบคลิปเลย ยังไงคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมินนี่ขี้ดื้อกับพ่อแสนสุขด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ